บทที่ 3 ความแตกต่างที่ลงตัวหรือเปล่าบทที่ 3 ความแตกต่างที่ลงตัว หรือเปล่าเช้าวันต่อมาการประชุมทีมครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นในบรรยากาศที่ตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด พีมเดินนำเข้ามาในห้องประชุมตามมาด้วยน้ำฟ้าเดี่ยวเจ๊หวาน และพี่ทศน้องมิ้นทำหน้าที่จดบันทึกการประชุมอย่างขมักเขม้น คุณากรแอบมองพีมและน้ำฟ้าด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร พีมเริ่มการประชุมด้วยการสรุปภาพรวมของโปรเจกต์และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีมและความมีระเบียบวินัย โปรเจกต์นี้มีความสำคัญต่อบริษัทมาก พีมกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ดังนั้นผมจึงคาดหวังให้ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ และทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด น้ำฟ้าพยักหน้ารับ แต่ในใจกลับรู้สึกอึดอัดกับความเข้มงวดของพีม เธอเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์และความยืดหยุ่นเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ หลังจากที่พีมสรุปภาพรวมของโปรเจกต์เสร็จ เจ๊หวานก็เริ่มนำ เสนอแผนการตลาดที่เธอและทีมงานได้เตรียมไว้ แผนการตลาดของเจ๊หวานมีความน่าสนใจและครอบคลุม แต่พีมก็ยังคงมีข้อสงสัยและคำถามมากมาย ผมไม่แน่ใจว่าแผนการตลาดนี้จะสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริง พีมกล่าว เราต้องทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติม และปรับปรุงแผนการตลาดให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น เจหวานพยายามอธิบายเหตุผลและความจำเป็นของแต่ละส่วนในแผนการตลาด แต่พีมก็ยังคงไม่พอใจ ผมต้องการข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ พีมกล่าวผมไม่ต้องการแค่ความรู้สึกหรือความคิดเห็นส่วนตัว บรรยากาศในห้องประชุมเริ่มตึงเครียดมากขึ้น น้ำฟ้ารู้สึกว่าพีม กำลังกดดันเจ๊หวานมากเกินไป ฉันว่าแผนการตลาดของเจ๊หวานน่าสนใจมากนะคะ น้ำฟ้ากล่าวขึ้น ฉันคิดว่าเราสามารถนำความคิดสร้างสรรค์ของเจ๊หวานมาปรับใช้ให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายของเราได้ พีมหันมามองน้ำฟ้าด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ผมไม่ได้ขอความคิดเห็นจากคุณ พีมกล่าวน้ำฟ้ารู้สึกเสียหน้าเล็กน้อย แต่เธอก็ยังคงยืนยันความคิดเห็นของตัวเอง แต่ฉันคิดว่าความคิดเห็นของฉันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อโปรเจกต์นะคะ น้ำฟ้าตอบ ผมไม่ต้องการให้คุณแสดงความคิดเห็นที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ พีมกล่าวผมต้องการให้คุณทำงานตามที่ผมสั่งเท่านั้น น้ำฟ้ารู้สึกโกรธกับท่าทีของพีม เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพีมถึงไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเธอเลย แต่ฉันคิดว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ น้ำฟ้าตอบฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้เหมือนกัน คุณเป็นแค่พนักงานใหม่พีมกล่าว คุณยังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ ฉันอาจจะไม่มีประสบการณ์มากเท่าคุณ น้ำฟ้าตอบ แต่ฉันก็มีความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถช่วยพัฒนาโปรเจกต์นี้ได้ ผมไม่ต้องการความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ พีมกล่าว ผมต้องการแค่คนที่ทำตามคำสั่งของผมเท่านั้น น้ำฟ้ารู้สึกเสียใจกับคำพูดของพีม เธอไม่คิดว่าพีมจะดูถูกความสามารถของเธอมากขนาดนี้ ถ้าคุณไม่ต้องการความสามารถของฉัน น้ำฟ้ากล่าว ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำงานที่นี่ต่อไป ทำไม น้ำฟ้าลุกขึ้นจากเก้าอี้ และเดินออกจากห้องประชุมไปด้วยความโกรธ พีมมองตามหลังน้ำฟ้าไปด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย เขารู้ว่าเขาพูดจาแรงเกินไป แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำฟ้าถึงต้องแสดงความคิดเห็นที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของเธอด้วย พีมพี่ทศเรียกพีมด้วยน้ำเสียงเตือนสติ นายพูดจาแรงเกินไปนะ น้ำฟ้าเขาแค่ต้องการที่จะช่วยเหลือนี่ ผมรู้ครับ พีมตอบ แต่ผมไม่ชอบคนที่แสดงความคิดเห็นที่ไม่ได้รับเชิญ นายต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะ พี่ทศกล่าวน้ำฟ้าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ ถ้านายสามารถดึงความสามารถของเขาออกมาได้ โปรเจกต์นี้ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น พีมพยักหน้ารับเขารู้ว่าพี่ทศพูดถูกเขาต้องพยายามปรับตัว และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้มากขึ้น หลังจากที่น้ำฟ้าเดินออกจากห้องประชุม เธอก็ตรงไปยังห้องน้ำเพื่อสงบสติอารมณ์ เธอรู้สึกเสียใจและผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพีมถึงต้องดูถูกความสามารถของเธอมากขนาดนี้ ฉันไม่น่ามาทำงานที่นี่เลย น้ำฟ้าพึมพำกับตัวเอง ฉันไม่เหมาะที่จะทำงานกับคนแบบพีม ในขณะที่น้ำฟ้ากำลังเสียใจอยู่นั้น เดี่ยวก็เดินเข้ามาในห้องน้ำน้ำฟ้าเดี่ยว เรียกน้ำฟ้าด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าตาไม่ดีเลย น้ำฟ้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องประชุมให้เดี่ยวฟัง เดี่ยวฟังน้ำฟ้าเล่าด้วยความเห็นอกเห็นใจ พีมเขาเป็นคนแบบนั้นแหละเดี่ยวกล่าว เขาเป็นคนที่เจ้าระเบียบและไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น แล้วฉันจะทำยังไงดีน้ำฟ้าถามฉันไม่รู้ว่าจะทำงานกับเขาต่อไปยังไง อย่าท้อแท้นะ น้ำฟ้าเดี่ยวกล่าวนายเป็นคนที่มีความสามารถ อย่าให้พีมมาทำให้นายหมด กำลังใจ แต่นายก็เห็นแล้วว่าเขาไม่ต้องการความสามารถของฉัน น้ำฟ้าตอบไม่จริงหรอก เดี่ยวกล่าวฉันเชื่อว่าพีมแค่ยังไม่เห็นความสามารถของนายเท่านั้น นายต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่านายมีความสามารถมากแค่ไหน ฉันจะพยายาม น้ำฟ้าตอบสู้ๆนะ เดี่ยวกล่าวฉันเป็นกำลังใจให้นายเสมอคำพูดของเดี่ยวทำให้น้ำฟ้ารู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เธอตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ และจะพยายามพิสูจน์ให้พีมเห็นว่าเธอมีความสามารถมากแค่ไหน หลังจากที่น้ำฟ้าสงบสติอารมณ์แล้ว เธอก็กลับไปยังสำนักงานเธอเดินตรงไปยังห้องทำงานของพีมและเคาะประตูเบาๆเข้ามาได้เสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากด้านใน น้ำฟ้าเปิดประตูเข้าไปในห้องทำงานของพีม พีมนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังตัวใหญ่ มองมาที่เธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องประชุม น้ำฟ้ากล่าวฉันรู้ว่าฉันพูดจาไม่ดี แต่ฉันแค่ต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นของฉัน ผมก็ขอโทษที่พูดจาแรงเกินไป พิมพ์กล่าวผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดูถูกความสามารถของคุณ ฉันเข้าใจน้ำฟ้าตอบผมอยากให้คุณรู้ว่าผมไม่ได้เกลียดคุณ พิมพ์กล่าวผมแค่ต้องการให้คุณทำงานตามที่ผมสั่งเท่านั้น ฉันจะพยายาม น้ำฟ้าตอบผมอยากให้คุณพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าคุณมีความสามารถ พิมพ์กล่าวผมอยากให้คุณทำงานอย่างเต็มที่ และช่วยพัฒนาโปรเจกต์นี้ให้ประสบความสำเร็จ ฉันจะทำน้ำฟ้าตอบพิมพ์ยิ้มเล็กน้อย ผมดีใจที่คุณเข้าใจ พิมพ์กล่าว ฉันก็ดีใจที่คุณให้โอกาสฉันน้ำฟ้าตอบ ผมอยากให้เราเริ่มต้นกันใหม่พิมพ์กล่าวผมอยากให้เราทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ ฉันก็อยากให้เป็นอย่างนั้น น้ำฟ้าตอบ พิมพ์ลุกขึ้นจากเก้าอี้ และเดินมาจับมือกับน้ำฟ้า ผมหวังว่าเราจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุข พิมพ์กล่าวน้ำฟ้าจับมือกับพิมพ์ด้วยความรู้สึกอบอุ่น ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น น้ำฟ้าตอบ การจับมือกันในครั้งนี้เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ของพีมและน้ำฟ้า พวกเขาตัดสินใจที่จะลืมเรื่องราวที่ผ่านมา และจะพยายามทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าพีมและน้ำฟ้าจะมีความแตกต่างกันในหลายๆ ด้าน แต่พวกเขาก็มีความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันให้ดีที่สุด พวกเขาเชื่อว่าความแตกต่างของพวกเขาจะสามารถนำมา ซึ่งความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยให้โปรเจกต์ประสบความสำเร็จได้ แต่ความแตกต่างของพีมและน้ำฟ้าจะสามารถลงตัวกันได้จริงหรือไม่ หรือว่าความขัดแย้งระหว่างพวกเขาจะยังคงเป็นอุปสรรคที่ทำให้โปรเจกต์ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้